สวัสดีครับพบกับ เดว แพน นะครับ วันนี้จะมาสุ่มกาชา Ranger ใหม่ มืด ตัวโคนี่มืดนะครับ ของตัวเกม หนึ่งร้อยตัวครับ ไปกันเลยครับ อยากได้นะ เห็น เห็นว่ามัน ไอตัวโคนมันใช้ skill ได้นะ ได้ก็เกิดเลยเพื่อนเพื่อน ปึ๊บ เอาโห แต่ละตัว ได้หน่อย มาหน่อยดีเพื่อน โอ้โห หาเอ้ยมึง มาไหมเนี่ย มาหน่อยเพื่อน โอ้โห แต่ละตัว มาหน่อย ผมว่าผมไม่ได้แน่เลยวะ โอ้โห ทำไมไม่ออกแปดดาวธรรมดา ไปออกอะไรก็ไม่รู้ โอ้ยเนาะ ดูมัน โอ้ย ดูมันออก ตาย ตาย อย่างงี้ตาย ยับ ผมยับเลยอย่างงี้ โห ไม่ ไม่มีแววจะมาเลย เน็ตผมช้าอีก หรือเซิร์ฟไม่ดีวะเนี่ย โอ้โห ตัวข้างบนเลทก็มี มันก็ไม่ออก ออกแต่อะไรก็ไม่รู้ จบแล้วเพื่อนผมอะ ร้อยใบไม่ได้ โอ้โห ซ้ำอีกดูมัน เป็นการออกที่ทุเรศมากเลยนะเพื่อนๆ โอ้โห ร้อยใบไม่ออกเลย ตายผม เก็บมาตั้งร้อยใบไม่ออก เซิร์ฟไม่ดีอีกอะ เบื่อตรงนี้ มันเสียอารมณ์ เซิร์ฟไม่ดีแล้วก็ดูได้ตัวดิ โอ้ย แต่ละตัว ผม โอ้ย เน่าอะไรอย่างงี้วะเนี่ย เมื่อไหร่เขาจะเจ็ดดาวออกจากกาชาสักทีอ่ะ มันไม่แทบจะไม่ได้ใช้ประโยชน์เลยนะ มา ผมจะมาสุ่มเกียร์สักครั้งนะ หวังว่ามันจะปลอบใจได้มั่ง ต่อให้ไม่ได้ ด้านนี้ก็ยังดี ถ้าไม่ได้ก็ต้องเก็บต่อไปแหละผม สาม สี่ ห้า โอเค เรียบร้อย เกลือตามสเต็ป งั้นวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ เจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย